สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่หนึ่งนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่สามเงาข้ามโขงนะคะจะได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกันนะคะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
ค่ะ
มืดไปหมดเลย
<laughs> เอาก็มาเอาข้ามโขงเนี่ยนะพระอาจารย์
มืดไปหมดเลย อืมมืดไปหมดเลยนะอืมมาที่อะไรที่เราว่าไม่เคยมาด้วยกันเลยเออมาด้วยกันกอดคอกันมาเลยนะเป็นเพื่อนกันเลยมาเลย
ค่ะ ดีนะมันไม่มาทั้งสามตัวนะพระอาจารย์
สุดยอด
โอ้ถ้ามาสามตัวนี่เฮเลยนะพระอาจารย์ ค่ะ
พระอาจารย์ก็เคยบอกว่าถ้ามันลงข้างล่างอะเบิ้ลมันจะลงข้างล่างนะเป็นห้าห้าสองสองแปดแปดอะไรเงี้ยคือไปบอกนะครับมันเบิ้ลมันจะลงข้างล่างนะ
ค่ะ
อืมแล้วก็มาเราขนาดเราก็เองเราก็ไม่ซื้อมันไม่ค่อยเบิ้ลไงอืม
ค่ะ
สองหกนี่รักสุดๆเลยนะอืม
ค่ะเยอะด้วยงวดนี้สองหก
โอ้โหเสด็จเอาไว้เราดีกว่าเนาะเอา
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
เราไม่ต้องปักหลักแล้วมีแค่สองสามเลขแล้วถ้าเมื่อก่อนปล่อยเลขอะไร
ได้
มันปล่อยเลขอะไรไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆไปดูก่อนนะคะ คลิปคลิปแรกนี่มีเจ็ดสี่สาม สามหกสอง หกเจ็ดสี่สามสามหกกับสองหกค่ะอาจารย์
เออโอเครู้เรื่องกัน สี่สามกับสามหกใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์คะ
สี่สามมีอยู่แล้วอาจจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยเพิ่มปล่อยเพิ่ม
ค่ะ
มันมีอะไรนะสี่
เอ่อเจ็ด
และ
เจ็ด
สามสามตัวอะไร
เจ็ดสี่สามค่ะ
เออเจ็ดสี่สามก็ก็มันก็มีตัวเดียวเนี่ยก็
สาม เจ็ดสี่สามแล้วก็สามหกสองนะคะอาจารย์
เออ แล้วจะเพิ่มเพิ่มแปด สี่สาม
ค่ะ
เพิ่มแปดสี่สี่หก หกแปด
เอ่อแปดสี่สามเหรอคะอาจารย์
แปดสี่สามเพิ่มนะเพิ่มแปดสี่สาม
ค่ะ ค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
แค่นี้สี่สามมันมีแล้วนะ
ได้ค่ะ
เพิ่มสี่สี่ไปตัวก็ได้เพิ่มสี่สี่อยู่
สี่สี่ สี่สี่ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี ไปแก้มือกันนะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ใส่เสื้อสีชุดจัดน่าดูเลยว่ะ
โอ้โหวันนี้ <laughs> ปกติ ถ้าถ้า ถ้าเบิ่งได้เลยปกติ ก็ไม่ใส่จุดจ้าแต่วันนี้วันโชคต้องใส่จุดจ้าแล้วอาจารย์
เอออย่างนี้ดีนะแต่ชีวิตจะได้สดใสดีนะ
ค่ะ
ทำให้ชีวิตทำให้มันสดชื่นนะ
ค่ะ
มันดูดูดูสดชื่นนะดูแต่แต่ดีว่าสายดำๆว่าแล้วคือข้าอะไรสีมองๆงั้นนะอย่างนี้มันจะสดชื่นทำให้ได้ดูสดชื่น
ใส่ดำๆเพราะว่าเบิ่งแล้วรวยอ่าอ่า ให้พระพันปี ค่ะ
ใช่การโอ้โหทุกหน่อยไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูว่ามันสีสดใสดีว่างั้น
จ้าพระอาจารย์คะ วันนี้ดีหน่อยไม่หนาวนะคะพระอาจารย์
ว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะ
ดีหน่อยวันนี้ไม่หนาว
วันนี้ไม่ค่อยเริ่มเย็นๆออกมาก็เมื่อวานก็ได้ถุงมือได้ถุงเท้ามาครบเลยไง
ทั้งหมวก
แต่หมวกก็ได้พอนะ
<laughs> ค่ะ
ยังโดนนวดไปได้เลยนะ
ต้องวันพระเหรอคะพระอาจารย์
อ่า
ต้องเป็นวันพระเหรอคะพระอาจารย์
มันมันไม่เกี่ยวกับวันพระมันเป็นเป็นแผล
โอ้ โอ้โอ้พระอาจารย์
มันเป็นแผลทำไปไป
เป็นแผล อ๋อ ต้องให้มันหายก่อน
ไปสะกิดแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
สะกิดเดี๋ยวมันจะวะไปใหญ่นะวันนี้ก็เอาแค่นี้กำลังไลน์ให้ในกลุ่มทางนอกนะ
ค่ะ เออได้ค่ะพระอาจารย์คะ
อืม ก็ให้เอฟ
มี
ซี ทุกคนนะก็บอกกันมันไม่รู้จะออกอะไรนะก็มันก็มาสองตัวคู่กันปกติมันไม่ค่อยมาด้วยกันแล้วไปกอดคอกันมานะ
ค่ะ อ่า
อืม แต่กอดคอกันมาอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ยี่สิบปีสามสิบปีจะมาอย่างนี้ได้ทีแต่ถ้าถ้าเบิ้ลมันมาได้มันเบิ้ลลงล่างได้โอ้โหหกห้าห้าสองสองแปดแปดนี่มันมาได้ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมนะ
เออ ค่ะ
เออสมมติมันมาทางบนบอกแล้วมาทางบนจบเฮเลยแต่ถ้ามาบนจบเลย
<laughs> ใช่ค่ะพระอาจารย์
จบเลยเหมือนกับหมอดูเลยพูดปุ๊บอย่างปากเลยมาจริงๆกอดคอกันมาเลย
ค่ะ
เออเออใจ
<laughs> ค่ะ
ไม่เหลือเชื่อเลยโอ้โหไม่อยากไม่อยากเชื่อสายตาเลย
ค่ะพระอาจารย์
โอเคขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเผื่อหวยเราจะเข้าแก้มือสามตัวเลยเด้อ
ค่ะ จ้ะ
เอาโชคดีไม่เคยสาธุเจริญพรเลย
ค่ะ สาธุค่ะอาจารย์นมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเดินแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะอ่าแปดสี่สามค่ะพี่น้องแปดสี่สามหกแปดหกเจ็ดกับสี่สี่ค่ะแปดสี่สามหกแปดหกเจ็ดแล้วก็สี่สี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งกันนะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอาปล่อยพี่น้อง มื้อนี้ ล้างแค้นเด้อพี่น้องเด้อเอาคืนนะคะพี่น้องคะเอาคืนรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้อ่าบูแล้วก็มั่นใจอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องอ่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเซียนท่านใดอาจารย์ท่านใดนะคะ เห็นคลิปนี้นะคะอ่าอยากมาแบ่งแบ่งปันแนวทางฝากตอนไปพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะ หรือว่า ซี แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยก็ได้นะคะ สะดวกทั้งสองช่องทางเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าพี่น้อง อ่าพี่น้องโทรเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วรวยบ่ได้รับสายในทันทีนะคะพี่น้องอย่าเพิ่งเครียดเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเครียดนะคะพี่น้องคะเพราะว่า บางเทื่อแอดอาจสิสัมภาษณ์แนวทางเพิ่นอยู่หรือว่าอัน ลงคลิปอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องอ่าบ่สามารถรับโทรศัพท์ได้ในทันทีเนาะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะเบิ่งแล้วรวยก็สิโทรกลับนะคะสะดวกสุดคือให้แอด ไอ ดี ไลน์ เด้อพี่น้องเด้อแอด ไอ ดี ไลน์ เนี่ยสะดวกสุดนะคะแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็อ่าทักเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ดีใจนำอ่า เอฟ ซี นะคะผู้เพิ่นมีโชคมีหมานนะคะพี่น้องคะผู้ที่บ่มีโชคบ่ทันได้มีโชคก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้องวดหน้าก็ยังมีนะคะพี่น้องคะเดือนธันวานี้ อีกสองเทื่อดิพี่พี่น้องอืมบ่ธรรมดานะคะเดือนนี้ ออกสามเทื่อนะคะพี่น้องคะอีกสองเทื่อพี่น้องคะเฮาต้องพิชิตให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าให้ครบเวลาซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องคะอ่าขอเวลาอีกสามสิบวินาทีเนาะพี่น้องคะ อ่า ก็เป็นแนวทางล่ะพี่น้องก็บ่รู้ว่า ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าสิมาตัวใดนั่นล่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแนวทางเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็ครบเวลาพอดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่สามเงาข้ามโขงพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ